ครึ่งกิโล500ค่ะแหนมพ่อมึงขาย500อีเวนแพงที่ผายกูกินแหนมดอนเมืองแม่ง500แดกไปครึ่งปี แหนมนะคะ แหนมนะคะครึ่งโล500ค่ะใครสนใจแหนมสั่งได้ กูแดกแหนมดอนเมืองแม่งอร่อยกูกินมาแต่เด็กแม่ง500ได้แดกไว้เป็นปี อีขี้นี่500ครึ่งโล กูได้เหนื่อยใจเหนื่อยใจมึงนี่แม่งโอ้โหเป็นมึงเป็นคนที่แบบกูเกลียดมึงมากเลยอีดำกูไม่รู้กูเห็นหน้ามึงกูจะก็อยาก กูจะอ้วกอ่ะกูรู้สันดานตอแหลของมึงนะอีดำ มึงจะเลิกตอแหลกี่โมงคะ ฮะอีดำสวดมนต์ค่ะอีดำสวดมนต์ผัวใหม่บอกว่า ทุกวันนี้นะคะ น้องเขาตื่นขึ้นมาเขาต้องทำงาน ทำงานเสร็จ เขาก็เหนื่อย เขาก็สวดมนต์เสร็จปุ๊บเขาก็หลับปั๊บเลยอีดอกที่สวดมนต์ หน้าตามึงยังไม่เข้าวัดเลยหน้าตามึงไม่น่าสวดมนต์หน้าตามึงน่ามึงสวดพันยักษ์ หน้าตามึงน่าสวดพันยักษ์อีสัตว์สวดมนต์ วัดยังไม่เข้า สวดมนต์แต่ละเรื่องแต่เรื่องแม่มโนเก่งสร้างภาพเก่งไอ้ผัวก็ชงโอ้โห นะครับมึงเนี่ยมันสายเวทมนต์ สายของดำมึงมันบ้าไสยศาสตร์ มึงไปสักสาริกาต้องโทษไอ้แป้งอะไอ้แป้งพามันไปสักสาริกา FC เสียเงินเป็นล้าน2 ล้านไปสักสาริกามาเป็นไง มึงน่ะมันบ้าไสยศาสตร์มึงใครก็ไลน์มาตังวะพี่เสียงก่อนสายลับสายลับสายลับ ว่าไง กำลังได้อีดำอยู่ อีดำมันตอแหลนิทานเนี่ยกูกำลังเล่านิทานอยู่มีอะไร เนี่ยมึงไลน์มาไม่หยุดเลยมึงมีอะไรกูกำลังด่าอีดำอยู่ มันตอแหลมันสวดมนต์มึงเข้าใจป่ะกูไม่เชื่อ ขนาดแพะน้องมันเอาน้องมันไปมันซื้อน้องไปมันบอกว่าไอ้แป้งไม่ฝากมันเลี้ยงดูมันตอแหลไหม เนี่ยกูกำลังด่ามันอยู่มีอะไรมึงไลน์มาจังเลยเนี่ย อ๋อ จ่ายค่าโทรศัพท์ใช่ป่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจ่ายค่าโทรศัพท์ให้พรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ว่างไลฟ์สดอยู่ โอเคโอเคโอเค ศูนย์โทรมาทวงค่าโทรศัพท์ไม่ใช่ไลน์มาเตือนโทรศัพท์รายเดือนยังไม่จ่าย นะ ไอ้ กูหัวจะหลุดแม่งแต่ละวี่แต่ละวันกูเจอแต่เรื่องอะไรอีดำสวดมนต์อะไรของมึง เฮ้ย พี่วรรณภา จริตจักการมาเต็มค่ะกดไลค์ให้ถึง100คนดู81อย่าหมดแต่ฮา กดไลค์คอมเมนต์กันมาเยอะ คนนี้ก็อะไรอะพี่ NOKNOY ส่งอะไรมาเนี่ย <laughs> พี่ส่งอะไรมาผมเนี่ย นะ พี่ส่งอะไรมาผมภาษาไทยยังอ่านไม่ออกพี่พิมพ์ภาษาอังกฤษมาแล้วผมจะอ่านออกเหรอพี่ ดูบ้าง skill สมองผมนี่ไม่ค่อยมีทุกวันนี้ นะครับได้อีดำมากจนสมองผมหายหมดแล้วพี่พิมพ์อะไรของพี่มาเนี่ย นะครับนะเหนื่อยใจจริงๆเลย แต่ละเรื่องแต่ละวี่แต่ละวันโอ้โหวันนี้จระเข้โอ้โห วันนี้ผมไปดูคลิปจระเข้ จระเข้แม่งเอาคลิปเก่าๆมาเปิดดูปากมันหมาปะล่ะ ดูสิ ดูปากมันหมาไหมล่ะจระเข้ จระเข้ก็ไม่เบา จระเข้ก็แบบนี่เอาแยะ พี่พิมพ์อะไรมา W E W W E W E I V X W คืออะไรของพี่ภาษาไทยผมยังอ่านไม่ออกเลย เหนื่อยใจแต่ละวี่แต่ละวัน FC ดูแต่เรื่องที่มันทำสิ ดูดิจระเข้เอามา rerun ให้เป็นไงอะ คนดีจ้า เกิดมาจากครอบครัวนรกคนดีค่ะ ฮุบอมแพะน้องคนดีค่ะใส่ร้ายพี่เขยจนพี่เขยติดคุกคนดีค่ะเอาที่ป่าสงวนเป็นของตัวเองคนดีค่ะขุดเจาะบ่อบาดาลโดยที่ไม่รับอนุญาตคนดีค่ะหลอกลวง FC เงินเป็นล้านนี่เหรอ มึงสวดมนต์เพื่ออะไร คนอย่างมึงสวดมนต์อ่ะ กูถามมึงหน่อยดิ อีดอกกระเจียวบาน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อีดอกทองดอกกระเจียวบานเพราะไปต้องขออภัยนะ ขำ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 นิทานนี่ขำขำ เอา10ไลค์ถึง100ไลค์นะ ชีวิตแต่ละวี่แต่ละวัน วันนี้เป็นไงครับอกหัก ใครไลน์มาวะ ผมปิดเสียงก่อนแม่ รบกวนสมาธิจริงๆเลย กูจะหลุดแต่ละวี่แต่ละวันเจอแต่ละเรื่องแต่ละราว ไลน์อะไรมากันวะปิดเสียงก่อน โอ้ย อะไรเนี่ย ดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดิฉันไม่หมิ่นเงินน้อยค่ะดิฉันไม่คอยวาสนาค่ะอีดอกเอาผัวชาวบ้านรวยๆ ไม่มีเงินน้อยไม่มีเงินน้อยค่ะเอาผัวรวยค่ะมึงคิดว่าเสี่ยเป็ดมันรวยเหรอ ฮะ พยายามบอกให้โลกรู้ค่ะว่าฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสตอบอลแหลตอนนี้ฉันมาเปิดธุรกิจให้ลูกสาวฉัน ฉันก็พยายามที่ทำทุกอย่างให้มันดีดิฉันก็ถูกรังแค อีฉันถูกรังแกไอ้ขาหมูรังแกอีฉันอีดอกมึงทำดีใครจะไปรังแกมึงแต่นี่มึงทำชั่วมึงไปเอาที่ป่าสงวนเป็นของตัวมึงเอง ใครไปรังแกมึงกูทีบ แหม่สร้างภาพน่าดูเลย เหยื่อ มีเหยื่อนะคะเหยื่อก็หลงเชื่อโอนตังให้ทีละ 5,000 ทีละหมื่นนะทีละหมื่นทีละแสนทีละ200,000น่าสงสารจ้ะอีฮะอีพวกนั้นก็โอนโอนโอนเป็นไงอะนะครับ ยังหลับไม่ลงใช่ไหมคุณแม่นิทานนะคุณแม่ นิทานวันนี้มันค่ะ ขอสัก100ไลค์ได้ไหมคะ นิทานเรื่องนี้อีก4ไลค์ กดให้กันหน่อยใครไม่ไลค์ขอให้ขี้ไม่ออกเข้าใจไหมคะ คลิปนี้มันไม่มีรายได้หรอกแต่เปิดไลฟ์สดเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ เล่านิทานช่องนี้เป็นช่องเล่านิทานใครจะมาช่องนี้ไม่มีค่ะสาระสำคัญไม่มีค่ะ นะคะจะมาจ๊ะความจริงไม่มีช่องนี้ช่องนี้เป็นช่องที่เล่านิทานช่องมโน นิทานซึ่งมันไม่มีอยู่จริง นิทานช่องผมจะเป็นช่องที่จะเล่านิทานเกี่ยวกับอีดำเพราะอีดำเป็นตัวในละครในนิทานเป็นตัวกระแหล่งเป็นตัวกาลกินีเป็นตัวดวงกินผัวดวงกินลูกไม่พอมึงไปทำแท้งลูกทำไม <laughs> นี่นะคะอีบานค่ะ อีแม่นอกไส้ ไปกล่าวหา นะคะไปกล่าวหา อะไรคะไปกล่าวหาแม่นางเอกทำแท้งอีสัตว์ลูกมึงทำแท้งมึงไปกล่าวหาเขาดูมันดิคะดูมันดิคะ ใครวะเนี่ยเข้ามากดไลค์ แล้วนะคะ กลัวเจ็บตูดค่ะ อันนี้พี่เมรีปะเนี่ยใช่ปะ ใช่พี่เมรีไหมคะพี่ตอนนี้สวัสดีค่ะ ใครไม่กดไลค์ผมขี้ไม่ออกผมบอกเลยกดไลค์ผมด้วยนะอันนี้ใช่พี่เมรีป่ะหรือว่าพี่ใคร นะมันเหมือนนะโปรไฟล์มันเป็นรูปดอกอะดอกกระเจียวบานป่ะหรือว่าดอกอะไรพี่ดอกทองหรือดอกอะไรอะ <laughs> ใครอ่านอ๋อไม่ใช่ค่ะโอเค นะคะเพราะนั้นฝากไว้ให้คิดนะคะในนิทานเรื่องนี้ นะคะอะไรที่มึงเบาได้มึงก็เบา นะครับ คนอย่างมึงเนี่ย ไม่ต้องมาแสดงออกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับพี่กุหลาบดีครับพี่กุหลาบแน่แอบดูอยู่พี่กุหลาบแม่เพิ่งมาเถอะพี่กุหลาบไปย้อนดูได้นะฮาก่อนนะนี่ฮาฝันนี้พี่กุหลาบไปไหนมาทุกวันนี้ผมจะไลฟ์ไม่เครียดแล้วผมไม่อยากเครียดผมอยากจะไลฟ์แบบเป็นสาวประเภทสองแล้วผมแต่งตัว